TQM ครับ บริษัท TQM Corporation จำกัดมหาชน โอ้ หุ้นตัวนี้ดังมากในช่วงโควิดนะครับ TQM ทำอะไรนะครับ ธุรกิจประกันชีวิตเนาะ ธุรกิจประกันชีวิตนะครับ โอ้ ประกันโควิดนะ TQM เยอะเลยนะ ส่ง SMS มามือถือผมทุกวันเลยนะครับ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ TQM ครับ รายย่อยถือ 40% รายใหญ่เป็นบริษัทครับ บริษัทนะ แล้วก็มีกลุ่มของบริษัทประกันมาร่วมถือหุ้นอยู่เยอะเลย วิริยะอาคเนนะ กรุงเทพประกันภัยนะครับ เยอะเลย แล้วก็มีบุคคลอยู่บ้างครับ มีบุคคลอยู่บ้างนะ ก็นามสกุลเดียวกันเช่นกันนะครับ ก็คงเป็นกลุ่มผู้บริหารแล้วก็ครอบครัวเขานะครับ งบการเงิน TQM หนี้สิน 2,554 ล้าน สินทรัพย์รวม 4,953 ล้าน ก็เกือบๆเยอะ แต่ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ กำไร 268 ล้าน 404 ล้าน 507 ล้าน 702 ล้าน ก็ถือว่ากำไรโตนะ 2 4 5 7 นะ กำไรโตนะ ROE ก็โหยิ่งใหญ่มาก 29 นะครับ ปันผล โอ้ ปันผลขี้เหร่อ่ะ นะครับ หุ้นพวกนี้ ดูกราฟ TQM ครับ ราคาปัจจุบัน 117 บาท 50 ตังค์ ตอนนี้ตลาดเปิดอยู่นะ ราคาเส้น 200 วัน 116 บาท 64 สตางค์ เป็นขาขึ้นก็จริง แต่เหมือนกำลังจะลง เหมือนกำลังจะลง เพราะที่เรามองเนี่ย เขามาจากตรงนี้ไง ถูกไหม นี่ ถูกป่ะ ดูภาพใหญ่กันครับ มาจากไหนเนาะ TQM อันนี้ละกัน TQM ครับ เข้าตลาดปลายปี 2018 เนาะ ทำราคาอยู่ประมาณ 21 บาทต่ำสุดแล้วครับ ทำราคาสูงสุดอยู่ 149 บาท คำถามคือ ขึ้นไปกี่เปอร์เซ็นต์ละ ขึ้นไปกี่เปอร์เซ็นต์ละ ผมจะบอกว่าตัวเนี้ยถือเป็นหุ้น IPO ปลายปี 2018 นะครับ 21 ไป 149 ครับ 149 ลบ 21 เท่ากับ 128 คูณ 100 ครับ หาร 21 609% 609% นะ อ่ะ ต่อ ปรับฐานเคยปรับไหม ปรับอยู่ครับ ปรับอยู่นะ ปรับช่วงนั้นก็ 110 บาท นี่ปรับแล้วเหรอวะ ปรับแล้วนะครับ อย่างนี้เราจะมองไม่เห็นนะครับ เราจะมองไม่เห็น อ๋อ ไม่ใช่ปรับฐาน 110 บาทครับ ปรับฐาน circuit breaker เขาปรับตรงนี้ นี่เขาปรับตรงนี้ 42.75 นะครับ เขาปรับตรงนี้เนาะ แล้วก็ก่อนที่จะปรับเนี่ย high เขาอยู่นี่ นี่ high เขาอยู่นี่ นี่ high อยู่ 90 บาทครับ อยู่ 90 บาทนะ มันจะตียากเนี่ย ไปตีใน day แล้วกัน ปรับเป็น day ตรงนี้ครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะ จากที่ปรับฐานไป 40 กว่าบาทเนี่ย เส้นเทรนเส้นกดบอกว่า คุณเป็นขาขึ้นจาก 42 เนี่ย คุณเป็นขาขึ้นในช่วง 60 บาท ในช่วง 60 บาทนะ แต่เส้น 200 วันบอกก่อนครับ เส้น 200 วันบอกประมาณ 55 57 เนี่ย บอกก่อนเห็นไหม บอกก่อนนะครับ แล้วก็ขึ้นไป แล้วก็ทำไฮสูงสุดอยู่ 149 บาท 149 บาทนะ ตอนนี้ครับ TQM เนี่ย จาก 149 คุณเห็นอะไรไหม แหม ติ๊กเกอร์ได้ใจ เพนดิ จะอยู่ทำเกลืออะไรใช่ไหม 119 นะ 149 นะ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมตีเส้นให้ดูด้วย พอทำ 149 ปุ๊บ เด้ง เด้ง เด้งมา 140 ไม่วิ่งไปหา 149 ไม่สามารถขึ้นไปเหนือได้ แล้วก็เด้งอีก เด้งมานี่ 136 แล้วก็ไม่สามารถกลับไปหา 140 ได้ ไม่ต้องพูดถึง 149 แล้ว ถูกไหม 136 เด้งอีกครับ เด้งอีกนะ เด้งไป 133.5 ครับ ไม่ผ่าน 136 ไม่ต้องมอง 140 แล้ว ถูกไหม คุณสังเกตอะไรไหม การเด้งของเขาทุกครั้งอ่ะ เขาทำแนวต้านต่ำลง ถ้าภาษาเทคนิคเท่ๆเรียกว่า ทำไฮต่ำลง ฟังแล้วมันแลดูเท่ แปลว่าอะไรวะ อะไรเงี้ย ใช่ไหม โอเคครับ เนี่ย ผมจะบอกเลยว่า ถ้าเกิดเราเห็นหุ้นสูงสูงหลักร้อยอ่ะ แล้วตอนที่เราจะเข้าครับ เราสามารถมองได้ก่อนนะว่า เฮ้ย มันเป็นอะไรเปล่า ทำไมมันจากที่สูงสุดอ่ะ มันค่อยๆเตี้ยลง เตี้ยลงในแนวต้านถัดไปครับ จากที่เขาทำสูงสุดนะ คุณสันนิษฐานไว้ได้เลยว่า หุ้นตัวนั้นกำลังปรับตัวย่อ ถามว่าย่อไหน เนี่ย ย่อมาหาเส้น200วันนี่แหละ ตอนเนี้ยอยู่ตรงนี้แล้วนะ อยู่ตรงนี้แล้วนะ นะครับ ผมลบก่อนนะ ย่อมาปุ๊บคุณต้องมาอ่านแนวรับแนวต้าน แนวรับแรกครับ 114.5 อย่าลืมนะมันไม่ดีตั้งแต่ หลุด 116.64 แล้วถูกไหมถูกไหมพอ 116.64 มันเป็นเส้น200วันคุณหลุดมามันก็ลงดิถูกปะแต่แนวรับที่ผมอ่านเนี่ยคือผมอ่านแนวรับตามกราฟว่าเฮ้ยแนวรับที่มันจุดของมันเนี่ยคือ 114.5 นะ แต่แนวรับหลังพิงฝาจริงๆครับมันคือ 110 ถ้า TQM หลุด 110 นะ จะวิ่งลงไปหา 90 ได้ไวมากเลยนะครับ คือให้ไว้แค่2แนวรับเลยเพราะผมเป็นหุ้นที่ผมไม่อยากให้คุณเข้าไปยุ่ง ไม่อยากให้คุณเข้าไปยุ่งนะถูกไหม2 2แนวต้านถัดไปแนวต้านถัดไป120ไกลสุดเลยเนี่ยไกลสุด ตอนนี้ราคาปัจจุบันเท่าไหร่ราคาปัจจุบัน 117.5 ตอนนี้ตลาดเปิดอยู่นะครับราคาจะขยับได้นะ แนวต้านถัดไป123ครับ และแนวต้านถัดไป 127.5 129ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับประมาณนี้นะ สรุปแผน TQM ครับแนวรับแรก 114.5 จริงๆอ่ะมันไม่ควรให้หลุด สมาชิกเครียดเห็น OR หลุดนะครับแต่ผมอะชอบ ผมอยากให้เขาย่อเยอะๆเพราะเราต้องการสะสมราคาต่ำๆนะครับ OR นะไม่ถึง OR นะ แนวรับแรก 114.5 แต่จริงๆมันไม่ควรให้หลุด 116.64 แล้วใช่ไหมคนทุนสูงต้องวางแผนออกนะ แนวรับหลังพิงฝาอยู่ 110 ครับ TQM เนี่ย แนวต้านแรก 120 แนวต้านถัดไป 123 ถ้าเกิดมันเด้งๆผ่าน 120 123 ยังพอทนนะ พอทนนะแต่ถ้าให้มันจะเบรกจริงเนี่ยคุณจะต้องเบรกประมาณ 133.5 ขึ้นไปก่อน เนี่ยแนวต้านถัดไป 120 123 107.5 129 133.5 เนี่ยถ้าคุณขึ้นเหนือ 135 ได้นะแล้วคุณวิ่งขึ้นไป 136 140 ได้นะโอกาสที่มันจะทะลุ 149 มันก็มีถูกไหมแต่ตอนนี้มันแบบ มันยิ่งตลาดลงวันนี้ครับวันนี้ตลาดลงเกือบ20 จุดถูกไหม ตลาดลงเกือบ20 จุดนะ TQM ยิ่งไม่มีแรงซื้อใหญ่เลยมันยิ่งจะมองหลุดมากกว่าจะ rebound เด้งได้นะครับประมาณนี้นะ แผน TQM ประมาณนี้นะครับ FC ทุนเท่าไหร่วางแผนออกด้วยนะหลุด 110 จะลงแบบรุนแรงเลยนะครับตอนนี้ถามว่าเป็นเทรนขาลงหรือยังนะครับเราเช็คได้เราเช็คได้ หุ้นสูงเราต้องเช็ค อ่ะ TQM หลุดเส้น 20 วันตั้งแต่นี่ครับ นี่ หลุดตั้งแต่ราคานี้แหละ ประมาณ 130 จากคุณทำราคาไว้ 149 ถูกไหมแต่หลุดแล้วเด้งไงหลุดแล้วก็เด้งหลุดเด้งหลุดแล้วก็ทำไฮต่ำลงต่ำลงต่ำลง เห็นแล้วนะตะกี้หลุดเท่าไหร่นะ130ใช่ไหม แล้วถ้าหลุดตรงนี้ครับ 116.64 เปลี่ยนเป็นเทรนขาลงทันที TQM นะ TQM นะครับ ต่อไปดู TQM ในสไตล์ตีเส้นเทรนขาขึ้น ฝั่งโล นี่ครับ นี่ จริงๆการหลุดเทรนของ TQM เนี่ย มันหลุดนานแล้ว แต่มันออกข้าง เนี่ยครับ มันหลุดนานละ มันหลุดตั้งแต่มันหลุดราคาที่ ตรงนี้ละ ตั้งแต่มันหลุด เนี่ยครับ ตั้งแต่หลุด103ใต้140แล้ว เริ่มหลุดแล้วเริ่มหลุดแล้วแต่มันมีเด้งเนี่ยครับเด้งออกข้างเด้งออกข้าง เด้งออกข้างแล้วตอนนี้กำลังจะหลุด ใช่ไหมกำลังจะหลุดไหม แต่ว่าถ้ามันหลุดจริงๆเนี่ย คือมองหลุด140ไม่ค่อยดีละ ในสไตล์เส้นเทรนขาขึ้นฝั่งโลนะแต่ถ้าหลุด65เนี่ยจบข่าวเลย เป็นเทรนขาลงจริงแต่ถามว่า คุณจะไปรอหลุด65ทำไมเพราะเส้น200วันก็บอกอยู่เขาบอกไว้อีกถ้าหลุด 116.63 เนี่ยมันก็ดูแย่แล้วถูกไหมมันก็ดูแย่แล้วนะครับประมาณนี้นะคนทุนสูงวางแผนออกนะครับไม่ต้องมารอหลุดให้มันหลุดเยอะจนคุณติดลบเยอะแล้วคุณทนไม่ไหวถูกไหม นะครับ คุณอย่าลืมนะ โควิดมันไม่ได้อยู่กับเราตลอดโอเคมันอาจจะอยู่กับเรายาวนานก็จริงแต่มันไม่สามารถอยู่กับเราไปตลอดเพราะเราต้องพัฒนาทำให้มัน ลดน้อยลงมันอาจจะไม่หายพุบพับหรอกแต่มันต้องลดน้อยลงนะครับประกันมันก็จะสะท้อนเลยว่า มันจบรอบไปแล้วจบรอบสูงไปแล้วนะครับ ถามว่ามอง TQM ปรับฐานตอนไหนใช่ไหม ในโซนเนี้ย ถึงโซนเนี้ยครับ โซนนี้นะ แต่ถามว่าจะลงไปตรงนู้นไหมไม่มีใครรู้ครับมันอยู่ที่อารมณ์ตลาดตอนนั้นด้วย ว่าไอ้ลงไปใต้100ลงไปได้ครับ แต่ถามว่าจะลงไปใต้50ได้ไหม มีโอกาสถ้าตรงนั้นตลาดแย่จริงตลาดแย่จริงนะครับประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับปรับฐาน TQM ก็ดูนะครับว่าตอนใครทุนสูงระวังด้วยนะครับผมไม่รู้ FC ทุนเท่าไหร่นะวางแผนออกด้วยนะครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องครับขอบคุณครับ